มาร่วม รับฟัง ใจกันว่าเรา เป็นตะลบุลอิลม์ แสวงหาวิชาความรู้ ความรู้ เพื่อ นำไปสู่การปฏิบัติ สำคัญมากๆ แล้วก็ ความรู้ที่มีประโยชน์ว่า เรื่องที่เรามาเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่เรา ทำอยู่แล้วนะครับ จะได้สร้างวิมานในอากาศ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ที่เรา ทำอยู่ มาหาความรู้หาประสบการณ์เพิ่มเติม แสวงหาการรู้จัก ก็ถือว่าเป็น อามัลศอเลห์ ก่อนอื่นก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ว่าให้เป็นอามัลศอเลห์ แล้วก็อัลฮัมดุลิลลาห์ที่การเดินทางของเรา ก็มาในนามของ องค์กรมาในนามของญะมาอะห์ ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆก็ เข้าใจว่าก็ องค์กรเป็นผู้ รับผิดชอบให้เราได้เดินทางมา ตอนนี้ก็เป็นอีกเนียมัตหนึ่ง ที่เรามีองค์กรมีญะมาอะห์ ที่ผู้คนอีกมากมายไม่มี ก็ทำให้เรามีโอกาสเพิ่มมากขึ้น คือบารอกะห์ของ ญะมาอะห์ ผลพลอยได้ที่ตามมาหลายหลายเรื่องหลายราว แล้วก็ ที่ทำให้เราได้มีโอกาสมา ประชุมก็ พี่น้องร่วมญะมาอะห์เหมือนกัน ที่พยายามหาช่องทางให้กับเราในการที่จะได้มาร่วมเนี่ย ก็ปรากฏว่าบนเวทีส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นพี่น้องเราด้วยฟังเสียงฟัง การนำเสนออะไรต่างๆแนวคิดต่างๆโดยเฉพาะอย่างที่ อินโดนีเซียอะไรต่างๆเนี่ยนะเข้าใจว่า ก็ไม่พ้นจาก คนที่ได้รับการ ตรเบีย แนวคิด มันเป็นความคิดที่ เราคุ้นเคยมากเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ใน เรื่องที่เราได้รับการตัรบียะห์ว่าอิสลามต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ทำให้เป็นจริงขึ้นมา แต่ว่าบางเรื่องเขาก็ ล้ำหน้าเราไป บางเรื่องเราก็ยังเห็นความอ่อนแอของพี่น้องมุสลิมเรา เช่นในมาเลเซียก็อาจจะยังอ่อนแอเรื่องของ บางส่วนก็ความอ่อนแอในเรื่องของ อะไรครับในเรื่องของ ความเคร่งครัดในเรื่องของ อิสลาม นี่เราก็ต้องหาความพอดี เรื่องผู้หญิงผู้ชายเรื่องอะไรต่างๆ อันนี้คือสังคมเราที่ เราอยู่นะไม่ใช่เป็นสังคมที่แปลกปลอม เราอยู่ ในสังคมนี้ เราก็ต้องสามารถที่จะวางตัวได้ ได้รับความปลอดภัยทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ เราจะตัดคนไม่รู้ออกไปก็ไม่ได้ตัดคนญาฮิลออกไปไม่ได้ตัดคนที่ไม่เคร่งครัดศาสนาก็ตัดเขาออกไปไม่ได้ เราคนที่เคร่งครัดศาสนาจะ หลับตาก็ไม่ได้ หลับตาไม่ได้คนที่พาอิสลาม จะเดินหลับตาหรือจะไปอยู่เกาะ ไปอยู่ป่าเขาไปอยู่ถ้ำก็ไม่ได้เหล่านี้คือ ความท้าทายในการ ใช้ชีวิตอยู่ในดุนยานี้ ที่จะต้องทำงาน